ทางนี้ สุดยอดนะสุดยอด น่าเล่นมากครับกับ HUEY นะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com ครับหรือว่า ThaiWorldToy Channel นะครับคุณผู้ชมครับเป็น channel ที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับ RC กีฬาสถานการณ์ต่างๆนะครับแน่นอนครับเจอกับเรานะครับคุณผู้ชมครับจะต้องเจอกับรีวิวสินค้าเด็ดๆนะครับให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปเล่นกันอีกแน่นอนครับวันนี้ฮะเด็ดจริงๆครับคุณผู้ชมครับเป็น UH-1 HUEY นะฮะตัวนี้เป็น HUEY ขนาด 470 นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมหลายๆคนนะฮะชอบมากนะฮะกับฮอ HUEY นะครับเป็นฮอในฝันของหลายๆคนทีเดียวนะฮะแล้วก็บางคนก็อยากจะเล่นตัว HUEY ดีมากนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมที่บินไม่เป็นนะครับไม่ต้องฝึกบินนะฮะไม่เคยเล่นมาก่อนไม่ต้องกลัวไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับคุณสมบัติพิเศษของเขานะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะล็อกตำแหน่งการบินด้วยระบบดาวเทียมนะครับบินนิ่งอยู่กับที่โดยไม่ต้องบังคับเลยนะฮะใช้ GPS นะครับแล้วก็สามารถกดปุ่มบินกลับมาจอดได้โดยใช้ ตำแหน่ง GPS นะครับแล้วก็สามารถบินด้วยระบบ automatic ได้นะครับบินเป็นรูปเลข8บินเป็นวงกลมได้อีกด้วยนะครับเวลาลงไม่เป็นไม่ต้องซีเรียสครับกด back to home สามารถบินกลับมาได้เลยเวลาบินไปนะครับแบตเตอรี่อ่อนก็จะกลับมาจอดที่ตั้งนะฮะมอเตอร์หลังนะฮะเป็น brushless นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่ขนาด 470 ไม่ต้องซีเรียสเรื่องมอเตอร์พังนะครับเป็น brushless นะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะส่วนมอเตอร์หลักก็จะเป็น brushless ด้วยนะครับ detail รูปแบบต่างๆครับผลิตจากตัว ไฟเบอร์นะฮะคุณผู้ชมครับไฟเบอร์หล่อฮะสวยงามจริงๆนะครับเหมือนจริงมากครับตรง canopy นะฮะ จะมี slack ดึงออกได้นะครับจะเลื่อนออกนะฮะ นะครับภายในนะครับก็จะเป็นกล่อง H1 นะฮะคือกล่องรับสัญญาณดาวเทียมแล้วก็ตรง ESC นะครับตรง Speed Control นี่ถึง 60 แอมป์ทีเดียวตัวนี้ให้มาสูงมากนะครับแบตเตอรี่ที่มีมาให้ด้วยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะฮะแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 14.8 โวลต์ 3,000 มิลลิแอมป์ครับข้อมูลแจ้งว่าบินได้ถึง 20 นาทีด้วยกันโอ้โหเรียกว่าสุดๆจริงๆนะฮะกับ HUEY ตัวนี้ครับ 20 นาทีถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะฮะตำแหน่งของการใส่แบตเตอรี่นะครับก็อยู่ในช่องนี้นะฮะ วางลงไปนะครับ แบตเตอรี่นะครับจะเป็นแนวตั้งนะครับคุณผู้ชมครับจะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับบางคนอาจจะสับสนเกี่ยวกับตำแหน่งรีโมทนะครับ ตำแหน่งของ slack อะไรต่างๆเนี่ยในคู่มือแจ้งไว้ละเอียดเลยครับเพราะว่ามีใช้ไม่กี่ตำแหน่งเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็สำหรับ ผู้ที่เล่นฮออยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องดูเลยนะฮะแต่ถ้าผู้ที่ไม่เคยเล่นฮอก็ดูเป็นตัวประกอบได้อยู่เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ฮะเป็นตัวชาร์จนะครับเป็นดิจิตอลนะครับจะบอกเปอร์เซ็นต์การชาร์จด้วยนะครับตัวนี้เป็นรีโมทนะครับสามารถที่จะบินได้ไกลถึง300 เมตรด้วยกันถ้าหลุดสัญญาณนะครับเครื่องบินจะบินกลับเองได้นะครับวิธี ใช้ฮอนะครับก็คือ เราเปิดรีโมทโดยการกดตัวนี้ นี่ฮะคุณผู้ชมครับถ้าขึ้นแจ้งเตือนอย่างนี้นะฮะ คำเตือนอย่างนี้นะฮะก็หมายความว่า เราต้องดัน slack พวกนี้ขึ้นให้หมดนะฮะ ถ้าดันขึ้นหมดเนี่ยเครื่องจะเข้ามาหน้าจอปกตินะฮะอย่างนี้เลยนะครับอย่าลืมนะฮะดันขึ้นให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กของตัวฮอนะฮะ ไฟสีม่วงขึ้นนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เป็นการ test ของระบบอัตโนมัตินะฮะไฟจะเป็นสีม่วงนะฮะให้เรามากดไปที่ตำแหน่งดาวเทียมนะครับ ปุ่มบนนี้เมื่อสักครู่นี้ได้ขึ้นหมดนะฮะกดมาที่ GPS นะครับล็อกกลางปุ๊บ รอตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะฮะรอจนเป็นสีเขียว ถ้าฮอจับ GPS แล้วเนี่ยไฟจะเป็นสีเขียวคือพร้อมบินนะฮะ ตอนนี้ฮะไฟเป็นสีเขียวคือพร้อมนะตอนนี้พร้อมบินแล้วนะคุณผู้ชมครับ เราก็ทำการใส่หน้ากากนะฮะหน้ากากก็จะเสียบเข้าตรงๆนะครับ แล้วก็เลื่อนตัวนี้ขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับเป็นการล็อก คาโนปี้ไม่ให้ออกนะฮะ นี่ล็อกแบบนี้นะครับจะมีความแข็งแรงมากนะครับคุณผู้ชมครับก็ ตัวนี้ก็น่าเล่นมากครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบบินนะครับคุณผู้ชม ฉีดตรงนี้ฮะค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มรันนะฮะ ก็เริ่มทำงานนะครับคุณผู้ชมครับรอบจะค่อยๆไล่ขึ้นนะฮะ โอ้โหครับคุณผู้ชมครับบินนิ่งจริงๆฮะกับ HUEY นะฮะ GPS สวยงามครับเพื่อนๆที่ชอบ HUEY นะฮะแน่นอนเลย จะวางทดสอบวางรีโมทครับคุณผู้ชมครับ เฮลิคอปเตอร์นะฮะสามารถจะบินได้เองโดยไม่ต้องบังคับโดยเอารีโมทวางกับพื้นนะครับตัวนี้ใช้พิกัดตำแหน่งดาวเทียมในการบินสุดยอดนะเป็นฮอไซส์ใหญ่ที่น่าเล่นมากครับ ฉากนี้สุดยอดนะสุดยอด บินได้ถึง20 นาทีด้วยนะคุณผู้ชมครับ ตำแหน่งของมือนะครับคุณผู้ชมครับตำแหน่งมือนะฮะ ด้านซ้ายนะครับเป็นตัวเร่งรอบนะฮะ จะขึ้นหรือลงนะฮะถ้ากดลงฮอจะลงนะฮะถ้าดันขึ้นนะฮอจะขึ้นนะฮะ อย่างนี้นะฮะมือนี้นะฮะถ้าดันลงฮอจะลงนะครับ แล้วก็มือนี้เหมือนกันนะครับถ้าดันไปทางซ้ายนะฮะหัวจะหันไปทางซ้ายนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าดันไปทางขวานะฮะหัวก็จะหันไปทางขวา นี่ แหม หายห่วงสบายใจครับกับการบิน HUEY นะฮะ GPS แล้วก็ส่วนมือทาง ขวานะครับ ถ้าดันไปทางซ้ายนะฮอจะไหลไปทางซ้ายครับอย่างนี้นะฮะ ถ้าดันมาทางขวานะครับฮอจะไหลไปทางขวาครับ เนี่ยฮะ ถ้าดันไปข้างหน้านะครับคุณผู้ชมครับดันไปข้างหน้าฮอจะไปข้างหน้านะ นี่ แต่ถ้ากดมาข้างหลังนะฮะฮอจะมาข้างหลังครับ โอ้โหสุดยอดครับ เราจะลองเดินทางครับผู้ชมครับดันไปง่ายนะ โอ้เหมือนจริงมากๆครับผู้ชมครับ สวยงามครับบินกับเขานะธรรมชาติฮิวอี้เนี่ยต้องบินแนวนี้นะ บินช้าๆได้นะครับ เร็วๆได้นะครับ ฮอปตรงนี้หน่อย เวลาเรา ปล่อยคันเร่งเนี่ยฮะปล่อยตัว stick เนี่ยฮอจะอยู่นิ่งๆเลย เป็นฮอไซส์ใหญ่นะครับความยาวอยู่ที่75เซนติเมตรนะครับ คนที่เล่นฮอไม่เก่งนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ โอ้บินกับชายหาดสวยๆนะครับ
ตอบสนองมือดีครับคุณผู้ชมครับตอบสนองคัน stick ดีมากนะครับ ก็แตะนิดเดียวเนี่ยเครื่องบินไปแล้วก็นิ่มนวลมากนะครับไปเร็วแล้วก็นิ่มนุ่มนวลตอบสนอง คันบังคับดีมากๆครับคุณผู้ชมครับ ตั้งแต่รีวิวมาก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่น่าเล่นที่สุดเลยนะฮะเนี่ยฮะแตะเบาๆนิ่มๆค้างไว้นะครับพอจะไปเรียบๆอย่างนี้เลยนะฮะนิ่มๆเรียบๆโดยที่ไม่ต้องไปกัน หรือว่าไปใช้ฝีมือเยอะแยะอะไรแต่อย่างใดนะฮะ นี่ครับทำความเร็วได้สูงครับตัวนี้ครับแตะเบาๆเนี่ยวิ่งฉิวเลยความเร็วสูงสุดน่าจะได้เกือบร่วมๆ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันนะฮะเนี่ยฮะเสน่ห์ของเขาคือ สามารถที่จะบินได้กลางแจ้งแล้วก็สบายใจนะคุณผู้ชมครับไม่ต้องกลัวตกนะคุณผู้ชมครับอันนี้เราก็ทดสอบกันเลยโดยไม่ต้องกลัวตกตัวนี้ถ้าแบตเตอรี่อ่อนเนี่ยจะบินกลับมาเองเลยนะฮะ สบายใจมากฮะในการบิน HUEY ที่มีระบบ GPS เนี่ย ถือว่าถ้าใครมีเก็บไว้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าเงินนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับสวยงามนะฮะแข็งแรงทนทาน บินเรียบๆเนียนๆไม่ต้องที่เห็นนี่ไม่ต้องใช้ฝีมือนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องใช้ฝีมือเยอะแยะประการใดครับหันหัวมาแล้วก็เติม ความเร็วนิดนึงมันก็จะ มาแนวสวยๆอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับบังคับง่ายนะติดมือมากๆนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำการกด back to home นะครับผู้ชมครับเราบินไปไกลแล้วเราจะลองบินกลับบ้านดูนะฮะว่ามันจะกลับไหมนะฮะกดปุ่มนี้นะฮะปึ๊บฮะฮอจะบินกลับมานะครับคุณผู้ชมครับฮอจะบินกลับมาเองนะฮะโดยที่เราไม่ต้องควบคุมนะฮะหันหน้ากลับมาแล้วครับ ถอยหลังนะฮอจะค่อยๆหย่อนตัวลงมานะครับความเร็วช้าๆนะฮะแต่ที่เราทำการวางรีโมทกับพื้นแล้วครับ เรา จะไม่ต้องควบคุมนะครับปล่อยให้ฮอลงเอง มีความแม่นยำมากเลยนะ โอ้โหครับแม่นยำมากครับคุณผู้ชมครับ ในราคานะครับคุณผู้ชมครับ ราคานะครับไม่แพงนะฮะในราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับ เป็นฮอ450นะครับไซส์ใหญ่นะครับติดต่อเข้ามากับเว็บไซต์ของเราครับ วันนี้จากกันไปก่อนกับทีวีครับ